เสียงอ่านพระไตรปิฎก84,000พระธรรมขันธ์เรื่องปณิหิตอัชวักหมวดว่าด้วยผลแห่งจิตที่ตั้งไว้ผิดและถูกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเป็นไปไม่ได้เลยที่เดือยข้าวสาลีหรือเดือยข้าวเหนียวที่บุคคลตั้งไว้ไม่ตรงจากตามมือหรือเท้า ที่ไปกระทบเข้าหรือทำให้เลือดออกข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะตั้งเดเข้าไว้ไม่ตรงแม้ฉันใดเป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุรูปนั้นมีจิตที่ตั้งไว้ผิดจากทำลายอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งให้วิชาคือความรู้แจ้งเกิดขึ้นทำนิพพานให้แจ้ง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะตั้งจิตไว้ผิดฉันนั้นเหมือนกันเป็นไปได้ที่ดือยข้าวสาลีหรือเดือยข้าวเหนียวที่บุคคลตั้งไว้ตรงจากตัมมือหรือเท้าที่ไปกระทบเข้าหรือทำให้เลือดออกข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะตั้งเดือยข้าวไว้ตรงแม้ฉันใดเป็นไปได้ ที่ภิกษุรูปนั้นมีจิตที่ตั้งไว้ถูกจากทำลายอาวิชชาให้วิชาเกิดขึ้นทํานิพพานให้แจ้งข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะตั้งจิตไว้ถูกฉันนั้นเหมือนกันเรากําหนดจิตของผู้อื่นด้วยจิตของตนอย่างนี้แล้วย่อมรู้ชัด บคุคคลบางคนในโลกนี้ผู้มีจิตอันโทสะประทุสร้ายถ้าบุคคลนี้ตายในสมัยนี้ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าจิตของบุคคลนั้นถูกโทสะประทุสร้ายก็เพราะเหตุที่จิตยังคิดประทุสร้ายสัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในอบายคือภาวะหรือที่อันปราศจากความเจริญทุกขติคือภาวะหรือที่ชั่ววินิบาตคือที่อันมีแต่ความร้อนรนนรกเรากำหนดจิตของผู้อื่นด้วยจิตของตนอย่างนี้แล้วย่อมรู้ชัด บุคคลบางคนในโลกนี้ผู้มีจิตผ่องใสถ้าบุคคลนี้ตายในสมัยนี้ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าจิตของเขาผ่องไสก็เพราะเหตุที่จิตผ่องใสสัตว์บางพวกในโลกนี้หลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ห่วงน้ำที่คุณมัวไม่ใส่สะอาดเป็นโคลนตมบุคคลผู้มีตาดียืนอยู่บนฝั่งมองไม่เห็นหอยโคงและหอยกาบบ้างก้อนกรวดและกระเบื้องถ้วยบ้างฝูงปลาที่ว่ายไปและหยุดอยู่บ้างในห่วงน้ำนั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะน้ำคุณมัว แม้ฉันใดภิกษุรูปนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ประโยชน์ตนรู้ประโยชน์ผู้อื่นรู้ประโยชน์ทั้งสองหรือจากทำให้แจ้งซึ่งญางณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถอันวิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ด้วยจิตที่คุณมัวข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตคุณมัวห้วงน้ำที่ไม่คุณมัวใสสะอาดบุคคลผู้มีตาดียืนอยู่บนฝั่งพึงมองเห็นหอยโข่งและหอยกาบบ้างก้อนกรวดและกระเบื้องถ้วยบ้างฝฟงปลาที่ว่ายไปและหยุดอยู่บ้างในห้วงน้ำนั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะน้ำไม่คุนมัว ชันใดภิกษุรูปนั้นก็ชันนั้นเหมือนกันเป็นไปได้ที่จะรู้ประโยชน์ตนรู้ประโยชน์ผู้อื่นรู้ประโยชน์ทั้งสองหรือจะทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสาม,มารถอันวิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ด้วยจิตที่ไม่ขุนมัวข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิต ไม่คุณมัวบัณฑิตกล่าวว่าต้นจันทร์เป็นต้นไม้ที่เลิศก,กว่าต้นไม้ทุกชนิดเพราะเป็นของอ่อนและใช้งานได้ดีแม้ฉันใดเราไม่เห็นทำอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ได้เจริญทำให้มากแล้วเป็นของอ่อนและกวนแก่การใช้งานเหมือนจิตนี้จิตที่ได้เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของอ่อนและควรแก่การใช้งานเราไม่เห็นทามอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงเร็วเหมือนจิตนี้จิตนี้เปลี่ยนแปลงเร็วจนเปรียบเทียบกับอะไรไม่ได้ง่ายๆจิตนี้ผุดพองแต่จิตนั้นแลเศร้าหมองเพราะอุปกิเลสท,ที่เกิดขึ้นภายหลังจิตนี้ผุดพอง และจิตนั้นแลหลุดพ้นแล้วจากอุปกิเลสที่เกิดขึ้นภายหลังข้อความจากฉันอัดเป็นไปไม่ได้เลยหมายถึงปฏิเสธฐานะคือเหตุและปฏิเสธโอกาสคือปัจจัยที่ให้เป็นไปได้เดือยข้าวหมายถึงส่วนปลายของเมล็ดข้าวเปลือกวินิบาตหมายถึง อบายทุกขติวินิบาตทั้งสามคำนี้เป็นไวยพ์ของนรกยาณทัศนาที่ประเสริฐอันสามารถหมายถึงมหาคตาโลกุตระปัญญาคือปัญญาชั้นโลกุตระที่ถึงความเป็นใหญ่อันประเสริฐบริสุทธิ์สูงสุดสามารถกำจัดกิเลสได้ ธรรมของมนุษย์ในที่นี้หมายถึงกุศลกรรมบทสิบประการจิตที่ขุนมัวคือจิตที่ถูกนิวรห้าครอบงำจิตในที่นี้หมายถึงภวังคจิตคือจิตที่เป็นพื้นอยู่ระหว่างปฏิสนธิจิตกับจุติคือตั้งแต่เกิดจนถึงตายในเวลาที่ไม่ได้สวยอารมณ์ทางทวารหก มีจักโคทวารเป็นต้นและคำว่าผุดพองหมายถึงผุดพองเพราะบริสุทธิ์ไม่มีอุปกิเลสอุปกิเลสมี16ประการมีอภิชาวิสมะโลภะคือคิดแห้งแรงอยากได้โดยไม่เลือกว่าควรหรือไม่ควรเป็นต้น ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่2 0พระสุตตันตปิฎกเล่มที่12ฉบ,บับมหาจุลาอังคุตราริกายเอกานิบาตเสียงอ่านโดยโบสวรรณ